โอ้โห น้องเดมี่ภาพนี้เริ่มมีซิกแพคอ่อนๆแบบคุณแม่ลิเดียแล้ว เป็นสาวน้อยขวัญใจของพี่ๆหลายคนเลยล่ะค่ะสำหรับน้องเดมี่ลูกสาวคนเล็กของคุณแม่ลีเดียสลันรัตน์กับคุณพ่อแมทธิวดีน ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าน้องเดมี่มีความฮอตไม่แพ้คุณพ่อคุณแม่เลยทีเดียว เพราะด้วยหน้าตาที่น่ารักน่าชังทำให้ใครหลายๆคนตั้งฉายาให้สาวน้อยคนนี้ขึ้นแทนเป็นลูกสาวแห่งชาติเลยล่ะค่ะ การันตีได้จากยอดการติดตามอินสตาแกรมที่มีมากถึง 700,000 follow เลยทีเดียว ล่าสุดในอินสตาแกรมของคุณแม่ลีเดียได้โพสต์ภาพของน้องเดมี่ขณะที่หนูน้อยนั้นยืนและสวมใส่ชุดนางเงือก โดยโพสต์ระบุแคปชั่นว่า เดมี่เงือกน้อย แป๋วลัวลัว แฮชแท็กเด็กหญิงแป๋วแวว โดยภาพนี้นั้นจะเห็นว่าชุดที่น้องเดมี่ใส่เป็นเสื้อครึ่งเอว และมีอยู่ภาพหนึ่ง น้องเดมี่เหมือนจะมีซิกแพคอ่อนๆด้วยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าน่ารักน่าเอ็นดูสุดๆไปเลย ว่าแล้วเราไปชมภาพความน่ารักของน้องเดมี่กันเลยค่ะ